สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็ส่งงานโมคอสนะครับ NPE เป็นคอร์ส3ทางนะครับ แต่วันนี้จะมา test 2ทางนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าซื้อมามือ 2 นะครับ ก็ส่งมาให้โมนะครับผมก็ได้ทำการ modify ให้เรียบร้อยนะครับ การโมเนี่ยเขาจะเรียกว่าการ modify นะครับผมนะลูกค้านะ เวลาเราพูดว่าโมคอร์สโม power amp โมอะไรต่างๆเนี่ย เราใช้คำสั้นๆ แต่คำเต็มมันก็คือ modify นะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับผม หรือให้มันแตกต่างในจากสิ่งที่เราอยากให้เป็นนะครับ ตอนนี้มีโปรก็คือเป็น 2 ทางหรือ 3 ทางหรือดิจิตอลก็แล้วแต่นะครับ ราคาอยู่ที่ 950 บาท รวมส่งแบบโอนเงิน สมมุติว่าลูกค้ามีคอร์สอยากส่งมาโมก็ส่งมา modify ก็ส่งมาได้นะครับ ทักไลน์หรือโทรมาสอบถามที่อยู่ได้นะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำการนะครับส่งที่อยู่ให้ลูกค้าส่งคอร์สมานะครับ หรือท่านไม่สะดวกโอน 950 บาท ลูกค้าก็สามารถเป็นแบบเก็บปลายทางได้นะครับ ปลายทางก็อยู่ที่ บวกเพิ่มอีก 150 บาทนะครับนะถ้าเป็นแบบโอนส่งก็ 950 บาทนะครับ โปรไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลนะครับอนาล็อก 2 ทางนะครับผมนะ โปรออกพรรษานะครับให้นะครับทำให้ อันนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองนะครับผมนะก็ทำการ modify ให้เรียบร้อยนะครับ เสียงดีขึ้นนะครับจัดจ้านขึ้นเบสได้ลูกหนักแน่นขึ้นนะครับสำหรับเจ้า NPE นะครับผมนะใครสนใจ add ไลน์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ มา test กันนะครับ เราก็จะมาทำการ test นะครับเสียงกันนะครับผมนะ ลูกค้าว่าตัวนี้เบสไม่ค่อยหนักแน่นเลยนะครับผมนะก็เราทำการ modify นะครับให้วงจรนะครับมันเป็น sum out sub bass นะครับให้มันแรงขึ้นนะครับนะแล้วก็หนาขึ้นนะครับได้ลูกกระแทกนะครับสำหรับคอร์สตัวนี้ใครเคยใช้เดิมๆนะครับ เสียงจะ เบาเบาไม่พอครับความหนาของเสียงมันไม่ค่อยดีอ่ะเข้าใจไหมครับมันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับใครที่อยาก modify ก็สามารถส่งมาได้นะครับค่าใช้จ่าย 950 บาท ผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาก็ได้แต่ต้องโทรนัด นะครับผมนะแต่ ต้องโทรนัดนะครับผมนะ อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับ ใครหลายคนถามนะครับ ก็ modify ทุกอย่างนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ ลูกค้าเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปมันใช้เวลานานเอามาฟังเสียงกันนะครับผมนะความถี่ผมก็จะตั้งตัดอยู่ประมาณสัก65 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอะไรผมตัดถึงตัดต่ำเพราะว่าตู้ผมมันเป็นตู้หน้าเปิดนะครับมันก็ ต้องตัดต่ำเอานิ่มๆเพราะว่าเราอยู่ในบ้านนะครับผมนะก็ตอนนี้ก็เป็นกลางแหลมนะครับเป็น 2 ทางนะครับอันนี้ก็เบสนะครับผมนะมา test กันนะครับผมนะมา test เสียงกันเลยนะครับใครสนใจ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับโปรราคานี้นะครับรีบๆเลยนะครับผมนะได้ทั้งดิจิตอลนะราคานี้ทั้งดิจิตอลเลยนะครับผมนะ เราจำกัดอยู่ที่ประมาณ 10 เครื่องนี่แหละถ้าหมดโปรนี้ก็คือหมดเลยนะครับผมนะ มันก็จะเป็นราคาเต็มนะครับใครสนใจก็ฟังเสียงกันนะครับผมนะก็เสียงดีขึ้นแน่นอนนะครับ กลางแหลมครับผม เบสครับ เบสได้ลูกดีมากนะครับนะ เสียงประตูดังแคกๆเลย <laughs> นะครับผมนะ เบสได้ลูกดีลูกหนานะครับผมนะ หนักแน่นขึ้นนะครับนะ ก็ใครส่งมาโมก็ส่งมาได้นะครับ 950 บาท รวมค่าจัดส่งกลับนะครับผมนะ ก็คือลูกค้าจ่ายแค่ตอนส่งมาหาผมนะครับ ที่อยู่ลูกค้าโทรมาสอบถามได้นะครับผมนะ อยู่กาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่อยู่เพราะผมไม่ได้แปะที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะ ให้โทรมาที่เบอร์โทรนะครับ 0800091699 หรือ add ไลน์ถ้า add ไลน์มาแล้วไม่มั่นใจก็โทรมาสอบถามได้มีเบอร์โทรเดียวนะครับผมนะ เสียงมันจะหนักแน่นขึ้น ยิ่งเป็นคอร์ส NPE รุ่นนี้นะ เสียงหนักแน่นขึ้นแน่นอนนะครับผมนะ ผมทำ sum out โดยการนะครับ ทวีคูณนะครับเบสนะครับให้หนักแน่นสำหรับใครที่ชอบเบสหนักๆนะครับผมนะ ตัวนี้จะทำได้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมทำมานะครับ มี NPE รุ่นนี้ทำได้ดีที่สุดนะครับผมนะ ทำได้ดีที่สุดนะครับ น้ำเสียงดีนะครับ แล้วก็หนักแน่นด้วยความหนานะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะนะครับ บางคนก็ชอบ DBX ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากเท่าที่ผมทำมาผมว่ามีตัวนี้โอเคสุดนะครับนะ แล้วก็มีลงมาก็เป็น DBX นะครับ รุ่นอื่นก็โอเคเหมือนกันครับผมนะ อยู่ที่เรา modify วงจรมันนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ใครที่สนใจก็ส่งมาได้เลยนะครับผมนะสำหรับเจ้าตัว คอร์สนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส EQ รับทำนะครับ จบนะครับ นะครับ จบใน ที่เดียวนะครับผมนะ เดี๋ยวผมหา sound เปิดเพลงให้ชมกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะมี เพราะเพลงเนี่ยผมกลัวลิขสิทธิ์ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงนะครับ ไม่ใช่อะไรนะ กลัวเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงในคลิปนะครับ กลัวเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงในคลิปนะครับ โอ้แรงครับผมฟังเสียงใสๆชัดๆเจนหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าซาวตัวนี้ไหม